นี่ครับเดินทางมาถึงคู่ที่สองนะครับไฟแดงก้องพนัสนออนุวัฒน์ยิมไฟน้ำเงินตาต้าเล็กยวนบ้านแท่นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์ครับ
ดูแล้วเกมการชกนี่น่าจะเปิดกันเต็มตัวนะครับก้องพนัสก็เดินเร็วขึ้นมีลูกถีบนะครับมาเล่นมอนยันหลักเอาตาต้าเล็กนี่ล้มกิ้งลงไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับมาดูว่าตาต้าเล็กเองก็ไม่สนแล้วนะครับตอนนี้ก็พยายามจะโต้คืนทุกรูปแบบเหมือนกันมาดูวงในในอาชีพล็อกได้จับบนด้วยนะครับเตี้ยกว่าก็จริงเอาละครับดูจังหวะโหนตีตีได้หรือเปล่านะครับตีไม่ถนัดที่กรรมการต้องแยกก่อนครับ
วันนี้ก้องพนัสมาดีเลยนะครับมีลูกป้ายมีลูกขวางครับยืนคุยกับก้องพนัสนี่อาจจะหลงเหลี่ยมหลงทางโอ้โหแม่ถีบซ้ายถีบนำทางมาก่อนด้วยนะครับถือว่าเป็นอาวุธหลักที่ก้องพนัสถนัดเลยครับอ้าวซ้ายหลุดไป
อ่ะนี่ครับมา โอ้ยว่า <laughs> มาเสียฟอร์มเสียฟอร์มหน่อยนึงแต่ไม่เป็นไรครับเพิ่งยกสามมาเครื่องมันยังไม่ติดดีเท่าไหร่ครับตาตาเล็ก มาโอ้โหลูกถีบเดี๋ยวต้องแก้ให้ตกนะครับฝ่ายน้ำเงิน มาแกเดินเข้าไปจะหาเรื่องหาคอแต่ว่าดูครับมาโดนถีบโดนแข้งเนี่ยครับถีบอีกโอ้ย
โอ้โหถีบเข้าไปนี่โดนเข้าไปสะสมนะครับเรียบร้อยเลยนะครับโอ้โห ตาต้าเล็ก โดนลูกถีบนะครับน็อกด้วยลูกถีบนะครับ
โอ้โหถีบย้ำไปที่เดิมครับ จุกครับ โอ้เหลือเชื่อครับยกสามเท่านั้นเองครับก้องพนัสนออนุวัฒน์ยิมครับ ถีบตาต้าเล็กยวนบ้านแท่นน็อกเลยครับยกสามครับ โอ้โหเบ่งกล้ามโชว์เลยครับอ่ะดูภาพช้าครับคือย้ำไปที่เดิมหลายทีแล้วนะครับอันนี้เม็ดแรกครับ เนี่ยครับ โอ้ถีบอีกมุมไปอีกมุมเลยครับ แม่จึกเข้าไปจึกเข้าไปเนี่ยแหละครับโอ้แล้วมันเสียดสะสมอะครับ อือหือนี่ครับโอ้โหไม้ตายเลยครับวันนี้กลับมากู้ชื่อได้สวยสดงดงามเลยครับก้องพนัสนออนุวัฒน์ยิมครับ อือหือดูครับ